สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านต่อไปเป็นการวิเคราะห์ดวงให้ท่านผู้เกิดวันที่ 4 มกราคม พศ 2525 เกิดเวลา 17.00 น.นะคะ แฟนเพจท่านใดใน YouTube ต้องการให้ป้าเต้นำดวงมาวิเคราะห์เป็นดวงตัวอย่าง ให้เขียนวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดพร้อมกับตั้งคำถามมาได้เลยนะคะ วัตถุประสงค์ของการอ่านดวงตัวอย่างของป้าเต้เพื่อเป็นช่องทางพาอ่านดวงตัวอย่าง จึงเหมาะกับผู้ที่กำลังเรียนกำลังศึกษาใหม่ๆ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์นะคะ หรือเพื่อพาอ่านความสัมพันธ์ของดาวนั่นเองนะคะ 2 เพื่อให้ที่ผู้ที่สนใจเห็นการอ่านดวงตัวอย่างของป้าเต้แล้วเกิดความชอบใจ จึงต้องการแอดไลน์มาดูดวงส่วนตัวกับป้าเต้นั่นเองว่าวิธีการอ่านของป้าเต้นั้นน่าสนใจนะคะ ดังนั้นป้าจึงใช้ช่องทาง YouTube นี้ในการหาลูกค้าดูดวงนั่นเอง เนื่องจากว่าป้าเต้นั้นถือว่าตกงานโดยสมบูรณ์แบบนะคะ จึงไม่มีช่องทางอื่นในการทำมาหาเลี้ยงชีพ จึงใช้ช่องทาง YouTube นี่แหละ หาลูกค้ามาดูดวง ช่อง YouTube ของป้าเต้เน้นไปในเรื่องของการนำดาวในนวางจักรมาใช้ให้เป็นประโยชน์หรือเรียกว่าไส้ในดวงชะตาเป็นอย่างไร เราก็เอามาแมทกับในราศีจักรและนำทักษะมาอ่านประกอบ ดังนั้นจึงถือได้ว่าป้าเต้นำทั้งราศีจักรนวางจักรและใน ทักษะมาอ่านประกอบกันเพื่อทำนายดวงดาวนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการสนับสนุนป้าให้มีรายได้ ด้วยการแอดไลน์มาดูส่วนตัวกันเยอะๆนะคะ ที่ LINE ID tayeiei1 ค่ะ ถ้าฟังไม่ทันให้ไปดูตรงเพิ่มเติมนะคะป้าเต้ได้ลงรายละเอียดไว้แล้ว ผู้ที่เกิดวันที่ 4 มกราคม 2525 เกิดเวลา 17.00 เป็นวันจันทร์ขึ้น10 ค่ำเดือนยี่ปีระกาขณะนี้อายุ 43 ปี ผูกดวงวางลัคนาเจ้าชะตาจะมีลัคนาอยู่ที่ราศีกรกฎทำให้มีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนเมื่อดาวจันทร์ไปอยู่กัมมะ ต้องอ่านว่าเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่เอาใจใส่ห่วงใยการทำงานมากๆ เมื่อดาวจันทร์เป็นดาว บริวารตามทักษะในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักรในนวางดาวจันทร์ดวงนี้ได้ตำแหน่งที่ดีเป็นอุจจาภิมุขจึงถือว่าดวงจันทร์ดวงนี้ส่งกำลังถึงลัคนา ถ้าพูดถึงรูปจริตให้ทายจันทร์เมื่อได้ตำแหน่งมหาจักรอย่างนี้ก็แปลว่าเจ้าชะตาจะเป็นบุคคลที่ มีบุคลิกเหมือนคุณนายอย่างนี้นะคะ บุคลิกพึงพายเป็นคนที่ มีบุคลิกที่น่าเกรงขามสำหรับคนอื่นนั่นเอง ถ้าเจ้าชะตาไม่ได้เป็นคุณนายพ่อคู่ ก็แปลว่าเป็นเพราะว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของเจ้าชะตานั่นเองแหละทำให้เจ้าชะตาได้เป็นคุณนายนะคะ ทีนี้เมื่อดาวจันทร์นั้นเป็นบริวารจึงหมายถึงเจ้าชะตาก็มีเพื่อนมีมิตรสหาย หรือมีลูกน้องที่เป็นคนดีมีความสามารถอาศัยไหว้วานกันได้ ไปดูดาวเจ้าเรือนกระดุมพระคือดาวอาทิตย์เมื่อดาวอาทิตย์เป็นกาลกินี ดาวอาทิตย์เมื่อเป็นกาลกินีถ้าใครมีดาวกาลกินีไปอยู่เรือนอริมรณะวินาศให้อ่านว่ากาลกินีสงบไม่ส่งกำลังถึงลัคนาแปลว่าเจ้าชะตาจะไม่ได้รับผลร้ายจากดาวกาลกินีแต่การที่ดาวกาลกินีเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระไปตกอริอ่านว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะเป็นหนี้เป็นสินได้ง่ายหรือมีโอกาสที่จะมีภาระทางการเงินได้ง่ายๆนั่นเองคนที่มีดวงแบบนี้ต้องแก้เคล็ดแก้ดวงด้วยการหนึ่งละเป็นเจ้าหนี้เขาเสียเลยเพราะว่ากระดุมพระไปอยู่อริเจ้าเรือนอริคือดาวพฤหัสไปอยู่พันธุแปลว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้เป็นหนี้เป็นสินเพราะเรื่องของการ ผ่อนชำระบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยหรือเป็นเพราะญาติพี่น้องทำให้เจ้าชะตาเข้าไปแบกรับภาระอยู่นั่นเองดาวพฤหัสเป็นดาวมูลละตามทักษะเป็นเจ้าเรือนสุภะเป็นเจ้าเรือนอริสุภะแปลว่าความสุขความเจริญหรือผู้ใหญ่ในบ้านหรือภายในครอบครัวเมื่ออริ เป็นเจ้าเรือนเดียวกับสุภะอย่างเงี้ยปัญหาภายในบ้านหรือปัญหาต่างๆมาจากญาติพี่น้องของเจ้าชะตานั่นเองดาวพฤหัสถือว่าเป็นหัวหน้าดาวสุภเคราะห์นะคะเขาเอาไว้ดูเรื่องความ การเรียนหรือความสุขุมความรอบคอบของเจ้าชะตาในราศีจากดาวพฤหัสดวงนี้ได้ตำแหน่ง เทวีโชคในนวางดาวพฤหัสได้ตำแหน่งกลางๆจึงถือว่าพฤหัสอยู่ในคุณค่าระดับ 50% แปลว่าบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยหรือเรื่องภายในครอบครัวของเจ้าชะตาก็ถือว่าอยู่ด้วยกันด้วยความร่มเย็นเป็นสุขอยู่แต่ว่าจะมีอุปสรรคมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ้างนั่นเองนะคะดวงนี้ถือว่าร่ำรวยดีหรือไม่ให้ไปดูที่เจ้าเรือนลาภะอีกเรือนหนึ่งนะคะดาวศุกร์นั้นไปอยู่ตรงปัตตนิได้ตำแหน่งเทวีโชคในราศีจากในนวางได้ตำแหน่งจุลจักรจึงถือว่า เจ้าชะตาพอจะมีทางแก้ไขเช่นมีแฟนหรือมีคู่เข้ามาให้การช่วยเหลือเรียกว่าคู่มีส่วนในการส่งเสริมดวงทำให้เจ้าชะตามีความมีโชคมีลาภหรือคู่มาอุปถัมภ์เจ้าชะตาในเรื่องของการเงินอยู่เหมือนกันนะคะแต่คนที่มีดาวศุกร์ไปอยู่ในบ้านของดาวเสาร์นั้นต้องบอกว่าส่วนใหญ่เป็นความรักที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจเป็นความรักที่แห้งแล้งคำว่าแห้งแล้งนี่ก็คืออยู่ด้วยกันแล้วก็จะมีเรื่องหงุดหงิดเรื่องละหองละแหงให้กันบ้างรักกันไม่เต็มร้อยหรือเราอยากให้เขารักเขาโรแมนติกนี่ก็คือทะเลาะกันไปด้วยดีกันไปด้วยอย่างเงี้ยก็จะไม่สมบูรณ์แบบ 100% แต่พุธกับศุกร์อีกคู่อย่าดูเบามากมากเมาเสพสมจนสมซานมันก็มีอยู่ในดวงแสดงว่าเจ้าชะตานั้นก็คงจะขาดเรื่องคู่ไม่ได้นั่นเองยังไงยังไงก็ต้องมีคู่อยู่ในดวงนะคะเพราะว่าเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขามีความสุขแต่ถึงจะทะเลาะกันบ้างดีกันบ้างแต่ก็ถือว่าอยู่กันยืดดีนะคะพอเราไปดูเรื่องของ วาสนาทางด้านมิตรสหายเป็นอย่างไรบ้าง เจ้าชะตามีดาวอังคารกับดาวเสาร์ไปอยู่ตรงเรือนมิตรสหายนะคะ ก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตากับมิตรสหายนั้น โอกาสที่เมื่อคบหาเมื่อสมาคมไปนานๆ โอกาสที่จะได้ทะเลาะเบาะแว้งถึงขนาดตัดญาติขาดมิตรหรือไม่คบกันเลยจึงมีอยู่สูงเขาเรียกว่าดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรูนะคะ กับพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันก็ต้องระมัดระวังนะคะ แต่ส่วนดีก็คือดาวคู่นี้แปลว่าเรื่องของพละกำลังหรือเรื่องของกำลัง พูดถึงเรื่องกำลังเราก็ตามไปดูดาวอายุเขานะคะ ปรากฏว่าดาวอังคารเป็นดาวอายุในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักรในนวางได้ตำแหน่งราชาโชคหรือตำแหน่งประ ก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาเป็นผู้ที่มีเกณฑ์มีเลือดลมในร่างกายดี พอดาวเสาร์ล่ะดาวเสาร์ในราศีจักรได้ตำแหน่งอุจจาวิราชในนวางได้ตำแหน่งประ ถือว่าดาวเสาร์ดวงนี้ไม่ค่อยมีคุณภาพสูงเท่าไหร่ ดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปัตตานีก็แปลว่าคู่ของเจ้าชะตาเมื่อเป็นตำแหน่งประอย่างนี้ก็ให้อ่านว่าเจ้าชะตาอาจจะได้แต่งงานกับคนที่เขาเคยแต่งงานมาแล้วประนี่แปลว่าของผู้อื่นใช่ไหมคะ ดังนั้นเจ้าชะตาอาจจะได้แต่งงานกับคนที่เคยหย่าร้างนั่นเอง หรือแต่งงานช้านะคะ ก็แปลว่าจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานแต่งการที่ช้าหรือเรียกว่ายากนั่นเองกว่าจะได้แต่งงานหรือเมื่อแต่งงานแต่งการไปแล้วโอกาสจะได้ทะเลาะกันมันก็มีอยู่ในดวง เพราะว่าเสาร์กับอังคารถือว่าเป็นคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ยึดถือความรักเป็น เรื่องหลักไว้ก่อนก็คือเมื่อทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ให้นึกถึงว่าเราเคยรักกันนะคะ อย่าถึงขนาดที่ว่าต้องเลิกล้างต้องเหิงหานกันไป เพราะว่า ดาวเสาร์กับดาวอังคารเขาถือเป็นดาวแตกหักนะคะเขาเรียกว่าเมื่อใครคนใดคนหนึ่งขึ้นก็ต้องมีอีกฝ่ายเป็นคนยอมนั่นเอง ถ้าเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายโอกาสแตกโอกาสหักหรือเลิกล้างกันอยู่ในดวงมีสูงนั่นเอง ไปดูวาสนาเรื่องของ ญาติพี่น้องนะคะ เจ้าเรือนพันธุเอาไว้ดูเรื่องความมั่นคงและเรื่องของญาติพี่น้องว่าจะพึ่งพาอาศัยกันได้ดีไหม ให้ไปดูที่คุณภาพของดาวศุกร์นะคะ ปรากฏว่าดาวศุกร์ถือว่าเป็นคนมีคุณภาพที่ดี ดังนั้นเรื่องของการพึ่งพาอาศัยญาติพี่น้องก็เลยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้ แต่ส่วนใหญ่ก็ต้องยอมรับว่าเจ้าชะตานั้นจะเป็นคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวมากจะเป็นผู้ตาม หรือถือว่าแบกรับภาระภายในบ้านอยู่นั่นเอง หรือดูแลญาติผู้ใหญ่อยู่นั่นเองนะคะ เจ้าเรือนปุตตะคือดาวอังคาร ดาวอังคารในราศีจักรได้ตำแหน่งมหาจักร ในนวางได้ตำแหน่งราชาโชค แล้วก็มีดาวมฤตยูไปอยู่ปุตตะ เบื้องต้นก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะมีปัญหาในการมีลูก เช่นมีลูกยากหรือมีลูกแล้วก็ถือว่า ลูกทำตัวเป็นเด็กๆอยู่ไม่โตสักทีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ก็ถือว่าลูกดื้อลูกซนเพราะว่าดาวที่เป็นดาวบาปพระเคราะห์นั้นจะให้ลูกอยู่ในอาการเรียบร้อยนี่ถือว่าไม่ค่อยจะมีนะ เพราะว่าเขาเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ อุปนิสัยของลูกจึงออกแนวผู้ชายเป็นอย่างสูงนั่นเอง วาสนาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี เพราะว่าดาวอังคารได้คุณภาพที่ดีนั่นเองนะคะ ดาวอาทิตย์นะคะ เมื่อดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนอริเขาเป็นดาวกาลกินี แต่เขาเป็นเจ้าเรือนการเงินก็ต้องถือว่าเจ้าชะตามีโอกาสเป็นหนี้เป็นสินทางการเงิน หรือมีภาระที่จะต้องชดใช้ทางการเงินนั่นเอง เจ้าเรือนมรณะก็คือดาวราหูไปอยู่ที่คำว่าวินาศมรณะแปลว่า ความสูญเสียความเสียหายความเจ็บความป่วยเมื่อไปอยู่วินาศแปลว่าเจ้าชะตาถ้ามีเรื่องอะไรเช่นเจ็บป่วยสูญเสียเสียหายอะไรต่างๆก็มักจะหมดสิ้นไปได้เร็วก็เรียกว่าป่วยได้ไม่นานนั่นเองแต่ก็ต้องมีโรคมีภัยอยู่บ้างเช่นเจ้าชะตาจะเป็นผื่นแพ้เป็นภูมิแพ้ต่างๆได้ง่ายส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเกิดโรคผิวหนังหรือการอักเสบต่างๆในร่างกายนั่นเองนะคะหรือเป็นพวกภูมิแพ้ภูมิเพี้ยนเจ้าเรือนสุภะคือดาวพฤหัสเมื่อเขาไปอยู่ที่สุภะก็แปลว่าเจ้าชะตาเองนั้นเป็นผู้ที่เห็นญาติมีความสุขและเจ้าชะตาก็จะมีความสุขมากดังนั้นเจ้าชะตาก็เลยถือว่าเป็นผู้แบกรับภาระในบ้านนั่นเองนะคะเจ้าเรือนกัมมะก็คือดาวอังคารเมื่อดาวอังคารไปอยู่สหัชชะแน่นอนเจ้าชะตาจะต้องได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าการบริการเช่นแพทย์พยาบาลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะการประกันภัยหรือการ support ดูแลคนอื่นพอเห็นดาวเสาร์กับดาวอังคารอยู่ด้วยกันอย่างนี้ก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสูงที่เจ้าชะตาอาจจะได้ทำงานอะไรที่เกี่ยวกับคำว่า สุขภาพอนามัยเช่นเป็นคุณหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ พอเราไปเห็นที่เรือนกัมมะมีดาวจันทร์ไปอยู่นะคะดาวจันทร์นี้เป็นดาวประเภทที่ว่าเขาให้หมายถึงเจ้าชะตามีโอกาสจะมีลักษณะอุปนิสัยท่าทางผึ่งผายหรือเป็นคนที่มีบุคลิกที่ดีเป็นที่น่าเกรงขามคนอื่นอย่างที่ป้าเต้บอกถ้าไม่ได้เป็นคุณนายพ่อคู่ก็ต้องเป็นคุณนายเพราะตัวเองเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสสูงที่จะได้ทำงานอะไรที่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่า เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคำว่าการแตกการหักการเสียหายถ้าไม่ได้ อยู่ในการแพทย์การพยาบาลก็เกี่ยวกับพวกที่ดินหรือเกี่ยวกับพวกอู่อย่างเงี้ยเป็นต้นอะไรที่จะต้องซ่อมต้องแซมรีโนเวทนั้นถือว่ามีส่วนเป็นอย่างสูงคนที่มีดาวอังคารกับดาวเสาร์อยู่ด้วยกันนี้ให้อ่านว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะผ่าตัดอย่างน้อยหนึ่งครั้งในชีวิตนั่นเองเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวศุกร์ดาวศุกร์เมื่อไปอยู่ปัตตานีแปลว่าโชคลาภหรือเรื่องของเงินทองที่จะได้ผลประโยชน์ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตามีโอกาสได้แฟนที่มีฐานะการเงินอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ความสัมพันธ์กับคู่นั้นก็ต้องระมัดระวังเจ้าเรือนวินาศก็คือดาวพุธวินาศแปลว่าไกลหรือแปลว่าห่างไกล อยู่ไกลกันเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสได้แฟนที่หนึ่งละเป็นคนไกลเช่นอยู่คนละภูมิภาคเป็นคนมาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือมีโอกาสได้อยู่ไกลกันนั่นเองนะคะค่ะสำหรับ พื้นฐานดวงก็จะประมาณนี้สรุปโดยภาพรวมเจ้าชะตาเด่นในเรื่องไหนก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตานั้นมีดาว อะไรที่เด่นสุดก็คือดาวศุกร์นั่นเองดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะแล้วก็ดาวอังคารส่วนดาวพฤหัสนั้นก็ถือว่าไม่อยู่ในเรือนที่เสียก็ถือว่ามีส่วนที่ดีเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาก็เลยมีเกณฑ์สูงที่จะบอกว่าถ้าจะพูดว่าวาสนาอยู่ในเกณฑ์ไหนป้าเต้ขอบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะถือว่าส่วนใหญ่ชีวิตของเจ้าชะตาจะไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ตื่นเต้นให้หวาดเสียวมากนักนั่นเองถือว่าชีวิตไปในแบบเรื่อยๆมีภาระมีอะไรเจ้าชะตาก็สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ด้วย ตัวเองนั่นเองนะคะในช่วงนี้ดาวจรของเจ้าชะตาคือดาวพฤหัสเป็นมนตรีจรไปอยู่ตรงคำว่าลาภะเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสได้ทรัพย์สินได้เงินได้ทองมีโอกาสที่จะได้โชคลาภมาจากอะไรบ้างคำว่าอริก็คือเรื่องของสุขภาพหรือเงินชดเชยเงินประกันภัยต่างๆนั่นเองนะคะเมื่อไปอยู่ตรงลาภะแน่นอนเจ้าชะตาจะต้องได้รับเงินชดเชยหรือโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ จึงมีอยู่สูงนั่นเองโดยเฉพาะเขาเรียกว่าอาจจะเป็นเงินจากทุกขลาภอย่างนี้เป็นต้นดาวพระเสาร์ปีนี้เขาจรมาเป็นอุตสาหะนะคะเดิมดาวเสาร์ดวงนี้เคยอยู่ตรงคำว่าสหัสช้าเมื่อมาอยู่มรณะมรณะก็แปลว่าพัดพรากหรือแปลว่าเดินทางไกลเจ้าชะตาก็เลยมีโอกาสได้เดินทางไกลเพราะเรื่องงานหรืออาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเช่นลาออกย้ายไปทำงานที่อื่นหรือเดินทางเพราะเรื่องงานอยู่ประจำอย่างนี้เป็นต้นค่ะ ดาวราหูจากเดิมอุตสาหะจรมาเป็นกาลกินีถ้าอย่างนี้ก็ต้องแปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสจะเดือดร้อนเพราะว่าเรื่องของการงานโดยเฉพาะได้ย้ายที่หลับที่นอนเพราะเรื่องของการงานเป็นเพราะว่าโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานก็เลยทำให้ได้เปลี่ยนสถานที่นอนไปด้วยอย่างนี้เป็นต้นถือว่าเจ้าชะตาดวงดีหรือดวงตกโดยภาพรวมก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตาอยู่ในเกณฑ์ดวงดีมากกว่าดวงเสียหายนั่นเองนะคะค่ะในช่วงนี้มีดาวหลายดวงไปกองอยู่ตรงคำว่าตนุรักษ์เพราะว่าหนึ่งละมีดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวพุธนะคะส่วนใหญ่มาจากเรือนที่ดีก็ต้องบอกว่าเจ้าชะตานั้นมีโอกาสสูงที่จะมีโชคดีเกี่ยวกับเรื่องอะไรปีนี้ดาวศุกร์เดิมเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุเป็นเจ้าเรือนลาภะแปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภมาจาก บ้านที่ดินรถยนต์ หรือมีโอกาสที่เจ้าชะตานั้นจะเสี่ยงหวยรวยเบอร์ถูกนั่นเอง โชคลาภทางการเงินจึงถือว่ามีอยู่ในระหว่างกรกฎาสิงหากันยาตุลายาวไปจนถึงประมาณกลางเดือนพฤศจิกานะคะ จะมีเว้นช่วงอยู่บ้างตรงตอนประมาณกลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนมกราพอกลางเดือนมกราก็ได้มาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็จะได้อีกทีประมาณกลางเดือนเมษาถึงกลางเดือนเมษาอย่างนี้เป็นต้นยาวไปถึงกลางเดือนพฤษภา เพราะฉะนั้นถ้าโชคลาภนี้แปลว่าเจ้าชะตาเสี่ยงได้ ตลอดปีอย่างนี้มีเกณฑ์สูงมากที่จะถูกหวยรวยเบอร์นั่นเองนะคะ สำหรับปีหน้าตอนที่ดาวพฤหัสได้ย้ายไปอยู่ตรงเรือนวินาศก็ถือว่าเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่จะได้ย้ายบ้านเรือนที่อยู่ที่อาศัยหรือ ได้ย้ายสถานที่เกี่ยวกับทำงาน เพราะว่าดาวพฤหัสไปอยู่ในเรือนวินาศเจ้าชะตาจะดวงดีขึ้นเมื่อประมาณกลางเดือน มิถุนา2569 ถึงประมาณกลางเดือน มิถุนา2570 ช่วงที่ดวงตกก็คืออยู่ในระหว่างกลางปี 68 ถึงกลางปี 69 นั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้ป้าเต้ก็ขอดูให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าต้องการดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือดูดวงส่วนตัวก็แอดมาที่ LINE ID tayeiei1 หรือตามที่ป้าเต้ลงไว้ในรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ขอบคุณเจ้าของดวงและ FC ทุกท่านที่ตามเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ป้าเต้เจอกันคลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ